ช่วงนี้นะคะจะพาไปติดตามเรื่องนี้มีอยู่ว่าค่ะ จะไปรู้จักกับชุมชนแห่งหนึ่งนะคะเป็นชุมชนที่เก่าแก่ชุมชนกุฎีจีน
ทำไมชื่อกุฎีจีนล่ะ
นั่นน่ะสิหลาย ๆ คนเองสงสัยมันจะมีขนมอย่างหนึ่งขนมฝรั่งกุฎีจีนด้วยใช่ไหมอร่อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าทำไมถึงเรียกว่าชุมชนกุฎีจีน
อา
เคยมีคนจีนมาอยู่เยอะเหรอหรือยังไงก็เป็นการตั้งประเด็นคำถามเหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่ว่าคำตอบทั้งหมดเราไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ไปตามเรื่องนี้ไปตามคำตอบกับน้องแหวนละกันนะคะ ในช่วงของเรื่องนี้มีอยู่ว่าพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้มีอยู่ว่าวันนี้ค่ะหวันพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่ชุมชนกุฎีจีนค่ะ ต้องเรียกดีๆนะคะ เพราะว่ากุฎีจีนเนี่ยกับกะดีจีนเนี่ยก็มีความหมายที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าชุมชนนี้จะเป็นชุมชนที่แฝงไปด้วยสามศาสนา แต่ว่าสามารถอยู่รวมกัน แล้วก็สามัคคีรักกลมเกลียวกันได้ค่ะ นอกจากนี้ชุมชนนี้ยังมีขนมที่น่าสนใจก็คือขนมฝรั่งกุฎีจีน และยังมีขนมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ขึ้นชื่อแล้วเขาบอกว่า หาทานได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ชุมชนนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวตามแหวนมาดูข้างในกันค่ะ
ชุมชนกุฎีจีนชื่อนี้มีที่มาอย่างไร และเหตุใดขนมโปรตุเกสเกี่ยวข้องอย่างไรกับชุมชนนี้ คงต้องถามพี่ปิ่นประธานชุมชนของที่นี่ค่ะ
คุณปิ่นคะชื่อที่มาของชุมชนกุฎีจีนนี่มีชื่อที่มายังไงอะคะ
ค่ะก็จะเป็นการอพยพของคนหลากหลายที่มาอยู่ในละแวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนค่ะที่ว่า จะมารับจ้างแบกหามหรืออะไรเพราะว่าตรงแถบตรงนี้มันจะเป็นการค้าขายทางน้ำไงคะแล้วเราก็จะพูดกันว่ากูลีกูลีกูลีซึ่งเป็นคนจีนอ่ะ
ค่ะ กุลีอ่ะ อ่า
อยู่แถบตรงนี้เยอะเขาก็เลยเรียกตรงนี้เลยแบบเพี้ยนๆกันมาก็เลยว่ากุฎีจีน
ค่ะ
เรื่องนี้มีอยู่ว่าปีพุทธศักราช 2312 คุณพ่อกอบาทหลวงชาวฝรั่งเศส ได้เดินทางมายังบางกอกพร้อมชาวคริสตังและชาวโปรตุเกสจำนวนหนึ่งค่ะ เพื่อหวังพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานที่ดินแปลงหนึ่งไว้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หรือวัดซังตะครุฑในปัจจุบัน และอีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นที่มาของกุฎีจีนนี้คือ บริเวณนี้มีศาลเจ้าจีนที่ชื่อว่าศาลเจ้าเกียงอันเกงค่ะซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเป็นที่มาของคำว่ากุฎีจีนค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ บริเวณโบสถ์ซันตาครูซที่แหวนยืนอยู่นี้ค่ะ จริงแล้วมีของลับที่น้อยคนเนี่ยมักจะได้เห็น จะเป็นอะไรนั้นตามแหวนมาดูกันค่ะ
เป็นระฆังชุด16ใบนะคะเราก็จะมีแค่2วัดในประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
และระฆังชุดเนี่ยก็จะเป็นอย่างแป้นก็เป็นแป้นโบราณนะคะ อย่างเงี้ยคนที่จะตีได้ก็คือจะต้องนิ้วแข็งแรงนิดนึงเพราะว่ากดแต่ละลวดนี่ค่ะสลิงมันแข็งแรงมากเลย
ค่ะ โทษนะคะลองได้ใช่ไหมคะ
กดไม่ได้
อุ้ยกดไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขาแตกตื่นกันหมดค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนตีนี่ก็ต้องแม่นโน้ตหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเรามัวดูโน้ตเนี่ยแป้นมันไม่เหมือน
เดี๋ยวนะคะตีระฆังนี่ต้องใช้โน้ตด้วยเหรอคะ
โน้ตเพราะว่าเรา บรรเลงเป็นดนตรีนะคะพระราชนิพนธ์อย่างเงี้ยแล้วก็ สรรเสริญแม่พระอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ไม่ได้ตีแบบนิ่งนั่งนิ่งนั่งเฉยๆ
เมื่อพี่ปิ่นได้พาแหวนเดินเที่ยวชมชุมชนกุฎีจีนก็สังเกตได้อย่างหนึ่งค่ะว่าทำไมแต่ละบ้านนั้นต้องแขวนไก่ไว้หน้าบ้านเขามีความหมายอย่างไรกันแน่ค่ะ
ตอนสมัยก่อนจะมีคนโดนใส่ความแล้วก็ไม่มีใครมาเป็นพยานให้เขา
ค่ะ อ่า
เขาก็เลยเอาไก่มาเป็นพยานโดยที่ว่าถ้าไก่ขัน3ครั้งคนคนนั้นก็จะพ้นผิด
อ๋อ
ไก่ก็ขัน3ครั้งชาวโปรตุเกสก็เลยนับถือไก่
แต่เรื่องราวของชุมชนกุฎีจีนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะพรุ่งนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับขนมฝรั่งกุฎีจีนขนมขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ สุทธิชัยแก้วขาวถ่ายภาพ Yaowanut Jearadamrongrassamee ทีมข่าวสังคม TNN24 รายงานค่ะ
น้องแหวนมีความผิดไม่เอามาฝากอีกแล้วกินยั่วด้วยนะ
ประจำอ่ะ
เออประจำเลย
<laughs> เสียงทำไมต้องโกรธเขาขนาดนั้น
เสียงโกรธแค้นไปหาซื้อเองก็ได้
ค่ะวันนี้หมดเวลา